ขอสองใบได้จ้าพอดี ใบน่ารักน่ารัก อืม นี่จ้า ป๊า น้องจ๋าลุยกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่น้อยสิพาพี่พาน้องมากินยำแหนมเผ็ดๆเด้อจ้า มาลุยกันเลยจ้า มื้อนี้พี่น้อยมาข้างสวนใบชะพลูเลยจ้า เอาแบบนี้เลยเรียวๆเลยเด้อ มาลุยกันเลยจ้า นี่ สดๆเลย อุ้ย ใบอ่อนๆเด้อจ้ะ นี่ ทำการล้างก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขอสองใบได้จ้าพอดี ใบน่ารักน่ารัก อืม นี่จ้า ป๊า น้องจ๋าลุยกันเลยจ้า อือหือ อร่อยมากจ้า มามามา พี่น้องจ๋า แซ่บนำกันเด้อจ้า อืม พี่น้อยก็มีผักกรอบนำจ้ะ อืม อร่อยจ้ะ ตัดอีกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้า มา <laughs> นี่ต้องเอี่ยวโตนิดนึงนะจ้ะ อืม สดๆเลยเนาะ กึบ อืม นี่ใบหนึ่งพี่น้อง นี่ ทำการล้างก่อนจ้า โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บ อ้าว จ้า อืม อืม ใส่แบบนี้เลยจ้ะ พริกลูกโดด อืม จ้ะ ลุยจ้า อืม แซ่บมาก ได้รสชาติของสมุนไพรล้วนๆเลยจ้ะ ใบชะพลูก็อยู่ข้างหลัง เรียวๆเลย อืม ใครชอบเปรี้ยว บีบมะนาว ซ้ำเติมไปเลยจ้ะ อืม อื้อหือ อร่อยมากพี่น้อง ยำแหนมนี่เพิ่นเข้ากันกับพริกทอดนะจ๊ะ อ๋อ เมนูมื้อนี้ครบเครื่องสมุนไพรแรงจ้ะ ถั่วพี่น้อยก็ทอดเอง พริกพี่น้อยก็ทอดเอง โอ้ย เข้ากันแรงจ้ะ พี่น้องจ๋า พี่น้อยไปเด็ดมาอีกแล้วจ้า อ่อนซ้อนบ่ สดๆเลย เฮามากินอยู่นี่ อืม จ้า อืม ใส่เลย อืม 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 ใบชะพลูหมดแท้ๆมื้อนี้หมดสวนแท้ อืม นี่พี่น้อยกินสารพัดพริกเลย อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม ลองไปพี่น้อง อืม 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 แซ่บแฮง ลองพื้น เผ็ดแห้งพี่น้องแซ่บหลาย พี่น้องจ๋า เมนูยำแหนมมื้อนี้ แซ่บแห้งจ้า พี่น้อยก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าคลิปนี้พี่น้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า